เอาละครับ ขอต้อนรับสู่รายการการ์ตูนอนิเมะ on TV วันนี้อยากจะมาถามอะไรสักสองสามอย่างนะว่า อย่างแรกเมื่อเช้าเปิดมาดู ยี่สิบสี่ sub อยากจะถามว่าคนแรกที่กด sub ผมนี่ใครครับ อย่างที่สองตอนประมาณหนึ่งทุ่มตรงเป๊ะๆเลยพอมาดูอีกทียี่สิบห้า sub ถ้าใครรู้ก็ใครรู้ตัวเองดีรายงานตัวนะครับ เพราะว่าจะได้ กด sub กันมั่งนะนะ ส่วนอย่างที่สองก็ คงจะไม่ว่าเลยนะถ้า ถ้าเราลองเขียนแบบ comic วาด comic เกี่ยวกับ Undertale เรื่องเราวบน บน ใต้พิภพไม่ใช่ ล่างพื้นพิภพเออ งั้นก็มาขอมาแถลงกันแค่นี้ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรก็พอแค่นี้แหละจบแล้ว